ปัญหานะครับปัญหาที่จะแย่งชิงอ่า แย่งชิงไอ้ ปิโตรเลียมเนี่ยนะครับแย่งชิงไอ้ทรัพย์ อยู่ในดินเนี่ยอยู่ในอ่าวไทยตรงนั้นน่ะ นะน้ำบ่อน้ำมงน้ำมันที่อยู่ตรงนั้นน่ะมันก็จะหมดไป อ่าเขมรที่มันต้องการมันต้องการ ไอ้ตรงเนี้ยปราสาทตาเมืองธมหรืออะไรพวกนี้นะ มันต้องการยิง ยิงเส้นเขตแดนไปยันนู่นเลยเกาะกงเลยไม่ใช่เกาะไอ้เกาะเกาะกูดอ่ะยิงไปตรงนั้นเลย เออมันก็จะมีส่วนอยู่เลยล่ะเอาพูดง่ายๆนะเผลอๆจะเป็นเกาะของมันทั้งหมดเลยบริเวณนั้นน่ะ แล้วบริเวณนั้นก็น้ำมันทั้งนั้น เออเป็นก๊าซธรรมชาติเป็นบ่อน้ำมันทั้งนั้น มันทำไมจะไม่เอาล่ะ ทุกคนเนี่ยตาเป็นมันทั้งนั้นแหละ เอฟ ซี สหรัฐก็อยากจะเข้ามา เอ่อเพื่อมาสร้างฐานทัพเพื่อจะทานอำนาจกับจีน อ่าตอนนี้จีนก็จะแผ่อำนาจตอนนี้นะจีนก็จะมาทำอู่ท่าเรือถูกไหมให้เขมรเห็นไหม อ่า จีนมีแล้วแล้วสหรัฐก็อยากจะมีด้วย เอออยากจะมีด้วยแต่ไทยไม่ยอมให้สร้างสักทีนึงสร้างแถว อ่าอันดามัน เอ่ออ่าวอันดามันนะตอนนี้นะ อ่าสหรัฐอยากจะมาสร้างเพื่อจะ เพื่อจะป้องกัน อ่า เกาหลีเหนือนะครับ จีนนะครับ อ่าป้องกันเพื่อจะทานอำนาจอยู่ตรงนี้แล้วก็เอาเรือรบหรือเอา กองทัพมาบริหารจัดการตรงนี้ เป็นที่พักว่างั้นเถอะ อ่า เห็นไหมเราก็ไม่อยากให้ เออไม่อยากจะมีปัญหากับใครทั้งนั้น เห็นไหมมันเล่นงานใหญ่แล้วตอนนี้นะ เอฟ ซี นะ อืม เนี่ยมันเล่น คือระดับ ประเทศใหญ่ๆนะครับประเทศมหาอำนาจทั้งหลายเนี่ยก็จะใช้ตรงนี้แหละ อ่าจะใช้ตรงนี้ เพราะว่าไอ้ไอ้ทางอันดามันเนี่ย เรือต่างๆที่จะวิ่งผ่านไอ้ช่องแคบมะละกาอะไรตรงนั้นน่ะนะ มันก็จะผ่านบริเวณตรงนั้นแหละ เนี่ย มันเป็นจุดยุทธศาสตร์ของคนที่พูดง่ายๆว่า ถ้าใครยึดตรงนี้ได้เนี่ยก็จะได้เปรียบ เออได้เปรียบ ทานอำนาจได้ นี่เขาเรียกว่าประเทศที่มหาอำนาจเราไม่ใช่ประเทศที่มหาอำนาจ เราเป็นประเทศที่เล็กๆปกป้องตัวเอง ถามหน่อยว่าทำไมเขมรมันถึงกล้าหาญกล้าหาญที่จะมาสู้กับเรากล้าหาญที่จะยึดประเทศเรา เออมันอาจจะต้องมีคนหนุนหลังอยู่ นะแอดว่ามีคนอาจจะมีอ่า พูดง่ายๆอาจจะมีประเทศที่คอยหนุนหลังมันอยู่แล้วมันก็มันเสี่ยมเป็นด้วยไง มันพูดเก่งพูดเป็น เอ่าหลอกลวงได้ ข้อดีข้อเสียมันไม่มีเอาพูดง่ายๆมีแต่ข้อดี แล้วก็ทำให้ชาวบ้านหรือว่า ชาวโลกเขาสงสาร ว่าเป็นผู้ถูกกระทำทั้งนั้นเลยแต่นะครับเราอยู่ประเทศที่ติดบ้านเหมือนก็อยู่ในหมู่บ้านน่ะบ้านใกล้กันน่ะเราจะไม่รู้คำพืชเหรอนะ <laughs> ใช่ไหมเราจะไม่รู้คำพืชของมันว่ามันเป็นคนยังไงเหรอทั่วประเทศนี้เรารู้หมดแหละประเทศพม่าประเทศลาวมาเลเงี้ยที่ติดกับเราเนี่ยเรารู้หมด ความเคลื่อนไหวรู้หมดอ่านิสงนิสัยประเทศเขาบริหารด้วยอะไรยังไงเรารู้หมดเพราะเรามันเป็นประเทศที่ใกล้กันไงเราถึงรู้ไง ประเทศอื่นเราไม่ค่อยรู้เพราะเพราะว่า เอ่อมันไม่ติดติดกันชายแดนไม่ติดกันเราก็ไม่ค่อยรู้แต่ว่าถ้าอันไหนมันติดกันเราจะรู้ ความเคลื่อนไหวแล้วก็รู้ ภายในประเทศเขาใครบริหารใครเป็นผู้นำอย่างงู้นอย่างนี้เรารู้หมด อ่า เพราะฉะนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะถูกโดดเดี่ยวเรื่องนี้นะเอ่อถ้าเราไม่ดำเนินการใดๆทั้งสิ้นเนี่ยเราก็จะถูก ประชาคมโลกเนี่ยประนาม เอ่อประนามว่าไปรังแกประเทศที่ด้อยกว่าประเทศที่เล็กกว่าซื้ออาวุธก็มารังแกตัวนี้เหรออะไรอย่างเงี้ย นี่แหละคือประเด็นนะครับ เอฟ ซี นะคือประเด็นแล้วล่ะ เออเราต้องอธิบายให้ชาวโลกเขารู้ด้วยเราต้องชี้แจงตลอดเวลาเลยมันมีปัญหาเราก็ชี้แจงเลย เออชี้แจงตลอดอ่ะสมมติมันเปิดเปิดยิงเลยเนี่ยใช่ไหมเราก็ออกมาเลยไลฟ์ไลฟ์ พูดง่ายว่าไลฟ์สดเลยพูดเลย ในสื่อหลักสื่อของเราในช่องของเราสื่อของเราหรือทีวีหลักเนี่ยออกมาพูดเลย ว่าขณะนี้มีการ ละเมิด อ่าสนธิสัญญานะครับนะ มีการยิงกันเกิดขึ้นแล้ว เอ่อโดยที่ทางฝ่ายนู้นเป็นการยิงเราก็อธิบายไปสักระยะหนึ่งเอ่อได้สักห้านาทีสิบนาทีก็โอเคแล้วก็เลิก อ่าแล้วคอยติดตามสถานการณ์ต่อไปมันต้องทันเกมแบบนั้น แต่มันก็ต้องเป็นไม่ใช่จะให้นักข่าวไปเล่นงานเนี่ยไม่ใช่ มันต้องเป็นโฆษกของรัฐบาลเป็นคนพูด คือถ้ามันเริ่มทั้งคืนเราก็รายงานทั้งคืนน่ะ อธิบายให้ชาวโลกเขารู้ว่านี่มันเกิดอะไรขึ้น อันนี้เราเก็บ เก็บข้อมูลอย่างเดียว <laughs> มันก็เข้าทางมันสินะ เออ ยะเออที่เหยียบเงินไทยเหรอ ยังไม่เห็นนะเอฟยังไม่รู้ว่ามันจับได้หรือเปล่านะเออ มันอาจจะอยู่ประเทศมันก็ได้มันอาจจะหนีไปประเทศมันก็ได้ เออแต่หลายคนที่ห้าวๆโดนไปหมดแล้ว โดนไอ อ่า ถอดถอนวีซ่านะครับไล่กลับประเทศไปเยอะแล้ว เออพวกนั้นน่ะ นี่แหละ เอฟ ซี เนาะ ก็ว่ากันไปแหละเรื่องนี้นะครับบอกตรงว่าเราไม่พอใจนะครับบอกตรงว่าไม่ ไม่ชอบใจเลยกับรัฐบาล คือช้าพอช้าเนี่ยตอนเนี้ย มันออกมาโจมตี นะ แล้วก็เดินขบวนกันอยู่ต่างประเทศนะครับพวกเขมรนะครับนะเล่นงานเรา คือพยายามจะชี้นำให้ต่างชาติเขาเห็นว่าเราเนี่ยเป็นคนทำเขมรอย่างงู้นอย่างนี้มันก็พูดไป เราไม่เคยทำอะไรเลย เงียบเกรบปล่อยให้มันทำตั้งรับอย่างเดียวแล้วให้มันดำเนินการทั้งที่มันด้อยกว่าเราก็ไม่ทำ เออเป็นสุภาพบุรุษจริงๆ อ่า แย่บอกได้เลยนะครับงานนี้นะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ เอฟ ซี นะครับที่บอกว่าพลุระเบิดนะครับที่สุพรรณบุรีนะครับ อ่าบ้านหลังนี้นะครับลักลอบ อ่าทำพลุ นะครับพลุ เป็นลูกหรือยังไงนี่แหละทำพลุ เออเขาก็ทำกัน ปรากฏว่าเกิดอะไรก็ไม่รู้ไม่แน่ใจนะมันระเบิดขึ้นมาทำให้ มีการพูดง่ายเสียชีวิตไปเก้าศพ สาหัสอีกสองศพ อ่า ถ้าพลุระเบิดเนี่ยมันก็ มันเป็นชนวนกันอยู่แล้วมันมันคือระเบิดดีๆนี่แหละเออระเบิดดีๆเนี่ยเละบ้านเละทั้งหลังเลยเอาพูดง่ายๆใครอยู่ในนั้นก็รอดยากมากเอาพูดง่ายๆรอดยากมากเออ ก็เขากำลังสอบสวนสืบสวนว่าเพราะเหตุอะไรยังไงนะครับ แต่รู้ว่ามีคนตุยไปแล้วเก้า เออ ก็ติดตามข่าวต่อไปนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไง แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งเรื่องใหญ่นะครับ เอฟ ซี นะ อ่ามีการ แผ่นดินไหวนะครับเออแผ่นดินไหวที่ อ่าแถวทางญี่ปุ่นกับมันจะใกล้ชายแดนกับ ใกล้ที่ เอ่อรัสเซียนะครับ อ่าไหวถึงไอ้ แปดจุดแปด ลิตรนี่ถือว่าก็ไม่น้อยนะเกือบเก้าลิตรเลยนะ เอ่อตอนนี้สึนามิก็ กระแทก เล่นงานไอ้แถบชายฝั่งของรัสเซียด้วย อ่าแล้วก็ญี่ปุ่นด้วยตอนนี้ญี่ปุ่นอพยพคนประมาณล้านเก้าเลยนะ เออ ล้านกว่าคนน่ะ ให้หนีให้หลบอ่ะญี่ปุ่นเขารู้ดีเพราะว่าเขาเจอประจำนะครับเจอประจำเพราะว่างานนี้เป็นงานใหญ่ <coughs> เขาเลยสั่งผู้คนอพยพ หนีขึ้นที่สูงหรือหนีไปจาก บริเวณนั้นอ่ะ เออเขามันมันใกล้ฝั่งใช่ไหมใกล้ฝั่งเขากลัวมีสึนามิแน่นอน ขนาดขนาดรู้ก็ทั้งรู้ยังมีก็ยังมีผู้เสียชีวิตอ่ะ เออ สูงประมาณ สามสี่ เมตรอ่ะ นะคลื่นอ่ะสูงประมาณ สามสี่ เมตรอ่ะ แต่ถ้ามันยิ่งใกล้ฝั่งมันอาจจะสูงขึ้นอีกก็ได้นะ เออถือว่าเป็น อ่าภัยพิบัติ ที่มันหลีกเลี่ยงไม่ได้แต่ระมัดระวังได้ อ่า ก็ว่ากันไปนะครับ เอฟ ซี อ่ะคุณนิตยานะครับ สวัสดีครับผมนะครับ อืม เปลี่ยนดูเรื่องที่ ไม่ค่อยเครียดเกินไปใช่ไหม ไม่ก็เครียดก็ที่นี่ไง สี่กอนี่ไง อ่า ใช่ <coughs> คนที่เขาดูเป็น เออกระสุนตกมั่งระยะมั่งการยิงนู่นนี่นั่นน่ะ เออเขาดูออก นะ ถ้าคนเขาดูเนี่ย ถ้าเขาผ่านประสบการณ์ผ่านสมรภูมิการรบหรืออะไรเนี่ย เขาก็ดูแป๊บเดียวก็ออกแล้ว อ๋อ ไอ้นี่มึงยิงกันเองนี่หว่า มันเกี่ยวกับไทยที่ไหนวะเนี่ย <laughs> อะ เออ ถ้าเขาดูเป็นนะ เออ ถ้าเขาดูได้แล้วเขาก็จะรู้ว่า ไอ้ที่มึงทำมึงพูดอยู่เนี่ยมึงแหกตากูนี่หว่า เออ มึงโกหก เออ ไปเชื่อเขมรก็จบแล้ว เชื่อเขมรก็ออกลูกเป็นลิงอ่ะ นะ แม่งโกหกทุกคำอ่ะ เออ มีอันไหนมั่งที่มันพูดความจริง มันไม่มีสักคำหนึ่ง มันไม่กลัวเลยนะว่าบาปกรรมเนี่ยนะ มุสาเนี่ยนะ เออ มันไม่เคยกลัวเลยนะ มันไม่สนใจอยู่แล้ว มันสนใจอย่างเดียวว่าชัยชนะ แล้วทำยังไงก็ได้ให้ได้เปรียบที่สุด คำว่าเรื่องโกหกมันจิ๊บจิ๊บเพราะอะไร มันเป็นหัวหน้าสแกมเมอร์ไง เอ่อ หัวหน้าสแกมเมอร์ แก๊งคอลเซ็นเตอร์ มันตัวหลอกลวงตัวโกหกอยู่แล้ว ถูกไหม หากินก็การโกหก การพูดให้คนเชื่อ เออ เชื่อแล้วก็หลงเงิน โอน โอนเงินไปให้มัน แค่นั้นเอง เออ โอนเงินมันมาได้ มันหลอกเอามาได้เนี่ย หลายๆทอดเนี่ย อ่า มาปุ๊บก็เปลี่ยนเป็นคริปโต เป็นสกุลเงินอื่น มันก็ตามไม่ได้แล้ว ยึดคืนก็ไม่ได้ เออ เห็นไหมมันทำ มันได้เงินเนี่ยต้องสี่ห้าแสนล้านต่อปีนะ รายได้ของมันไอ้พวกสีเทาเนี่ย โอ้ยเพียบเลย ถ้ามันไม่ได้ทำตรงนี้มันก็เจ๊ง ชีวิตมันก็อยู่ไม่ได้ มันต้องทำไง แล้วมันก็ต้องสกัดกั้นทำทุกอย่าง เอ่อ ไม่ว่าจะเป็นการยึด ที่ของไทยเพื่อ ไอ้ เพื่องาน ผลประโยชน์ของมันนี่แหละ มันไม่ได้สนใจนะที่ว่ามันบอกยึดที่เนี่ยเพื่อจะต้องการ อ่าของ พูดง่ายๆว่า พวก อ่าเขานะครับพระวิหารหรือว่าพวกสิ่งก่อสร้างอะไรต่างๆเนี่ยมันไม่ต้องการหรอกมันไม่สนใจด้วยซ้ำไป เออ พวกวัตถุโบราณอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ มันไม่ต้องมันไม่จะสนใจเลยเอาพูดดูจากเขาพระวิหารก็พอที่มันได้มามันยึดมาถามว่ามันทำอะไรมั่งมันบูรณะไหมมันดูแลไหมไม่เลยทิ้งเลย มันได้มามันก็ยึดเฉยๆนั่นแหละก็ไม่ทำอะไรทั้งนั้น ปล่อยทิ้งหมด นี่ไงเอาไปอยู่กับมือคนชั่วเนี่ยถ้าอยู่กับของเราเนี่ยเรายังต้องบูรณะนะครับอันไหนที่มันพังอันไหนที่มันพังเราก็จะดูแล รักษาซ่อมแซม เอ่อ รักษาเอาไว้แต่ของมันไม่ เออมันก็จะ พูดง่ายๆก็ปล่อยปละละเลยไปพังก็ปล่อย มันต้องการจากหลักใหญ่ๆมันที่มันเพ่งเล็งไว้เนี่ยมันไม่ใช่ว่า เอ่อของพวกนี้นะครับมันไม่ต้องการมันนู่นนะต้องการนะอ่าวไทยนู่นนะ แถวเกาะกูดนั่นแหละนั่นเลยนะตรงนั้นเลย นะตรงนั้นนะมันเป็น เตรียมแล้วนะเตรียมจะแบ่งเค้กกันแล้ว เออเป็นของที่ล้ำค่าที่สุดตรงนั้น เพราะฉะนั้นมันอย่าได้ฝันเลยว่ามันจะได้ไป เออปราบใดที่ยังอยู่เนี่ยแอดบอกเลยยึด เอาให้มันให้หนักเลยเล่นคืนให้หมดเลย ที่ตรงนั้นน่ะเกาะกงเนี่ยถ้าเล่นถ้ายึดคืนเกาะกงได้ตรงนั้นก็หมดเลยจบเลย เออเพราะมันคาบเกี่ยวกับไอ้บริเวณตรงนั้นด้วย มันก็จะไม่มีสิทธิ์เลยมันก็จะไปมีทางนู้นเลยถัดออกไปไม่เกี่ยวข้องกับตรงนี้เลยคนละเรื่องเลยข้ามภูเขาไปเลย มันจบเลย นี่แหละ เอฟ ซี นะ เราก็ต้องเข้าใจนะเขมรเนี่ยนะครับ เออเล่นใครไม่เล่น มันรู้ว่ามันสูญเสียคนไปเยอะ เออสูญเสียคนไปเยอะ สูญเสียทุกอย่างสูญเสียคนที่มันมา ลบมาอะไรเนี่ยมันไม่ได้สนใจคนนะ เออแล้วมันก็โยนขี้ให้เรา เราต้องเป็นผู้กระทำเป็นแพะรับบาปไป เออประมาณนั้นนะแพะรับบาป แต่ว่า <coughs> มันเป็นพระเอก เอ่อแต่มันเป็นผู้ร้ายนะแต่อยู่ในคราบพระเอก อ่านี่แหละเขาเรียกว่า ตัวอิจฉาโดยแท้จริง ตัวริษยาเลยไม่ใช่อิจฉาธรรมดาริษยาเลย เพราะเรามีของสิ่งที่มันต้องการไง มีของสิ่งที่มันต้องการมันก็จะทำทุกวิถีทาง ทำทุกอย่างที่จะได้มา โกหกหลอกลวงทุกอย่างทำทุกอย่าง ที่ได้มาเอาทุกรูปแบบ เพราะฉะนั้นถ้าจะเล่นกับมันเนี่ยต้องเล่นเด็ดขาด เอาจริงๆนะ ต้องเด็ดขาดกับมันอะ คำพูดไม่เพียงพอที่จะหยุดมันได้คำพูดไม่เพียงพอเลย ไม่ได้ ต้องสร้างความสูญเสียให้มันอย่างหนักหน่วงที่สุดอย่างมหาศาลมากที่สุดนั่นแหละ เออนั่นแหละถึงจะเล่นงานมันได้แล้วก็ให้มันเนี่ย ไปไม่เป็นเลย ไม่มีกำลังที่จะต่อสู้เอาง่ายๆต้องเล่นมันให้มันพินาศหลักหนักมากอ่ะ ถ้าไม่ทำแบบนั้นก็ไม่มีทางที่จะ เอาชนะมันได้ ไม่มีจริงๆ นี่แหละ เอฟ ซี นะครับ ยากเลย